ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพดีแล้วก็รักกันนะครับ
ขอให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เรียนก็ได้เกรดที่ดี มีความสุขตลอดปีนะคะ
ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมดังความปรารถนา แล้วก็ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ทุกคน แล้วก็เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ
ครูขออวยพรให้นักเรียนทุกคนมีความสุข นะสุขกายสุขใจนะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่าง ที่สำคัญก็ขอให้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเพราะเธอคืออนาคตของชาตินะถ้าอนาคตของชาติมีคุณภาพดีเป็นคนดีประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรือง ครูก็ฝากประเทศชาติฝากโรงเรียนไว้กับเธอด้วย นะขอให้เธอเป็นคนดีเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เด็กดีคนดีของโรงเรียนของสังคมและของประเทศชาติ
ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขและคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาและเป็นเด็กดีของประเทศชาติตลอดไปค่ะ
ให้นักเรียนทุกคนมีจิตตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ และก็มีความคิดถูกต้องตลอดไป
สวัสดีนะคะ ขอให้นักเรียนนะเป็นคนดี แล้วก็อย่าลืมรักษาความดีให้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคือขอให้นักเรียนทุกคนนะคะมีความสุขตลอดปี 2516 นะคะสิ่งต่างๆที่ผ่านมา ก็ขอให้มันผ่านเลยไปแต่อย่าลืมให้มันเป็นบทเรียนสำหรับเรานะคะแล้วก็เรามาเริ่มต้นใหม่กันดีกว่านะในปี 2516 มีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะก็เนื่องในโอกาสดีๆแบบนี้นะคะคุณครูบัวก็ขออวยพรนะคะให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาค่ะแล้วก็อยากให้นักเรียนนะคะสร้างความสุขแล้วก็ทำความดีนะคะกับคนรอบๆข้างทั้งเพื่อนแล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะอย่าลืมเรื่องความกตัญญูด้วยเพราะสิ่งดีๆเหล่านี้จะช่วยค้ำจุนชีวิตนักเรียนให้ประสบความสำเร็จค่ะยังไงก็โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
To all my students, and I wish them really great future so that they can enjoy their life and they can learn English, they can speak English very much. Thank you so much.
Had a great time watching the show today, and so far 2015 has been great fun with the students and teachers, and I'm really looking forward to next year. So I wish you well and good luck.
นักเรียนช่วงนี้ก็ มีวันหยุดหลายวันนะคะ เราจะไปไหนมาไหนเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือสุขภาพนะคะ อากาศก็เย็นลงเราต้องรักษาสุขภาพใส่เสื้อผ้าหนาๆหากใครไม่สบายหรือเจ็บป่วยอุบัติเหตุบาดแผลอะไรก็ มาหาครูได้นะคะที่ห้องพยาบาลนะคะยินดีบริการค่ะรักทุกคนนะคะ
ก่อนอื่นต้องขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ปฏิบัติตนทำให้โรงเรียนเราเนี่ยมีระเบียบวินัยนะครับเป็นที่รักของชุมชนนะก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง กินอิ่มนอนอุ่นนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนา อย่าลืมนะครับ แต่งกายดีมีมารยาทงาม แล้วก็รักษาความสะอาดทุกๆคนครับ โชคดีทุกคนครับ
ครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยอะไรต่างๆแล้วก็มีการเดินทางเกี่ยวกับหลายๆช่วงเทศกาล นะครับก็ในฐานะที่ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของสุขภาพอะไรต่างๆก็ขอ ให้คุณครูและก็นักเรียนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรงที่ต่อสู้กับ อากาศแล้วก็ภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด นักเรียนที่กำลังจะดูหนังสือสอบอะไรต่างๆก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการสอบโดยเฉพาะพวกที่สอบ 9สามัญวิชาแล้วก็สอบกลางภาคก็ขอให้มีผลการสอบที่ประทับใจพวกที่กำลังจะเดินทางไปในที่ต่างๆก็ขอให้ เดินทางด้วยปลอดภัย แล้วก็มีโชคมีลาภแล้วก็มีความสุข ในช่วงที่เทศกาลอะไรที่กำลังจะเดินทางมาถึงแล้วขอให้ ทุกๆคนที่มีชีวิตอยู่รวมทั้ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองด้วยแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนแล้วก็ครูของเราเนี่ย จงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็เดินทางแล้วก็มีความสุขตลอดช่วงนี้ครับ
ก็ขอให้นักเรียนมีความสุข ตลอดปีตลอดไป ในปีนี้ก็ขอให้สิ่งดีๆ ให้นักเรียนได้พบแต่สิ่งดีๆนะครับ
ดีครับนะครับครูแม็กซ์นะครับก็อยากจะขออวยพรนะครับให้นักเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าทุกคนนะครับมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ใครที่หวังอะไรนะครับก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับอย่างนักเรียนม.6 นะครับก็ขอให้ติดหมอติดวิศวะนะครับติดเภสัชหรือว่าติดคณะที่ตัวเองต้องการทุกคนเลยครับสวัสดีครับ
ครับก็สำหรับในนามของส่วนหนึ่งของหมวดวิทยาศาสตร์นะครับโรงเรียนเราก็ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเพื่อนก็ขอให้พบแต่เพื่อนที่ดีๆแฟนก็ขอให้เจอแฟนที่ดีๆนะครับ
เหมือนครูเลย
แล้วก็คิดหวังสิ่งใดที่เป็นประโยชน์นะครับ ที่เป็นความดีก็ขอให้สมดังหวัง สิ่งใดที่มันไม่ดีก็อย่าได้คิด ในตลอดช่วงที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายนักเรียนก็ขอให้แข็งแรง เป็นนักเรียนที่ดีสำหรับครู เป็นลูกที่ดีสำหรับพ่อแม่ อายุยืนยาว ประสบผลสำเร็จทั้งการงาน การเงิน การเรียน และก็ความรักทุกๆคนนะครับ โชคดีครับ
ความสุขทุกคนครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ครับก็ สวัสดีนะครับทุกคนก็ในปีต่อไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับก็เจอแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะปรารถนาสิ่งใดนะครับ ก็ขอให้ได้ในตามที่หวังนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเรียนนะครับ แล้วก็ ในเรื่องต่างๆนะครับ ความสุขพนามัยอะไรต่างๆนะครับ ก็ <coughs> ขอบคุณครับ
ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็ มีเงินไหลมาเทมาโอเคแล้วก็ นักเรียนก็ตั้งใจเรียนนะครับเป็นเด็กดีคุณครูก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆ happy happy ขอบคุณครับ
ขอให้พี่ๆเขาสอบเข้ามหาลัยได้ แล้วขอให้อาจารย์ให้ข้อสอบง่ายๆครับ
นะครับ ก็ มันก็สิ้นปีแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ คุณครูก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองนะครับทั้งคุณครูและลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ ก็ จะจบม.6 แล้วนะครับ ก็อยากได้เกรดช่วยๆคุณครู ผู้ใจบุญทั้งหลาย ก็วอนขอเกรด4ด้วยนะครับ
สำหรับพศต่อไปเป็นพศ 2559 ขอให้ พี่ๆน้องๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองที่ไรขอให้สมความปรารถนานะครับ เวลาไปเข้าดาวที่ไหนครับขอให้เดินทางปลอดภัยอย่าไปหาเรื่องใครนะครับผม เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ ส่วนคนที่กลับต่างจังหวัดนะครับขอให้เดินทาง ปลอดภัย แล้วก็ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สู้ต่อไปครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับร่างกายแข็งแรงเนาะร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาทุกคนครับผมขอบคุณครับ
ก็ในโอกาสนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ได้เกรดแบบเกรด4อะไรแบบนี้นะ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
สุขมากๆนะครับ ก็ ถ้าเป็นม.6 หรือว่าใน สอบก็ขอให้สอบได้ แล้วก็ติดคณะที่ชอบ ติดคณะที่ใช่ ติดคณะที่อยากเรียน แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ
I wish you have a lot of happiness in your life.
ปีจะผ่านไปแต่คนในใจยังเป็นคนเดิมนะ
ค่ะ หนูขอมาอวยพรให้เพื่ พื่อนๆและคุณครูทุกคนในโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้ามีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอให้พี่ๆทุกคนในโรงเรียนเรียนเก่งๆ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคนนะ
สวัสดีครับ ก็สำหรับ อะไรอะไรที่มันกำลังเพิ่งจะผ่านพ้นไปสำหรับในปี 2558 แล้วก็อะไรอะไรที่มันกำลังจะวนเข้ามาหาเราในปี 2559 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข อะไรที่มันเศร้าๆ ก็เป็นเพราะเราทำให้มันเข้ามาเองครับ ขอให้มันผ่านพ้นไปไวๆ ใครที่กำลังเครียดเรื่องมหาลัยว่าจะมีที่เรียนหรือว่าไม่มีที่เรียนไม่ต้องกลัวครับ admission รอเราอยู่ <laughs> ก็สู้ๆครับทุกคน ตอนนี้ก็ ถ้ายังอยากใช้ชีวิตวัยรุ่นให้มีความสุขก็ขอให้เต็มที่กับทุกๆคนนะฮะ เพราะว่าเราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ชีวิตมัธยมมันเป็นชีวิตที่สุดโต่งเว้ย ลองดูแล้วคุณจะรัก
ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ ครู ได้มีโอกาสมาอยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าก็มีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจ ที่ ได้มามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับที่ โรงเรียนเราได้พัฒนากันทุกวันนี้ก็เพราะเนื่องจากพวกเรา ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการที่จะพัฒนาโรงเรียนกันอย่างจริงจัง ในโอกาสนี้ครูเองก็อยาก จะ อวยพรให้กับ นักเรียนทุกคนนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ครูภาคภูมิใจมาก ก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ นักเรียนเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ นักเรียนทุกคนจงมีสุขภาพกายสุขภาพใจ แล้วก็ทำภารกิจสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน และ ขอให้ไปถึงครอบครัวของพวกเราทุกคน ขอให้มีความสุขเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นขอแสดงความชื่นชม นักเรียน ลูกแม่ลำเพยทุกคนในรอบปีที่ผ่านมา ทุกคนก็ได้ทำหน้าที่ของความเป็นเทพศิรินทร์ที่ดีสร้างชื่อเสียงให้กับ สถาบันของพวกเรา ให้มีชื่อเสียงทั้งด้านคุณธรรมก็ดีด้านวิชาการก็ดี แล้วก็ด้านอื่นๆ โรงเรียนของเราก็ได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เป็นที่นิยมของผู้ปกครองและก็ชุมชนที่นี่ อย่างดีก็เพราะว่าพวกเรา เป็นผู้ที่ได้ แสดงออกถึงพฤติกรรมของนักเรียนที่เป็นลูกแม่ลำเพยอย่างแท้จริง ใน รอบปีที่ผ่านมา ถ้ามีสิ่งที่ เป็นจุดบกพร่องของตัวนักเรียนก็ขอให้พิจารณาทบทวน แล้วก็ปรับปรุง แก้ไข ในโอกาสต่อไป ก็โอกาสนี้ก็ขอ อวยพรให้พวกเราได้ รู้จักการวางแผนอนาคตในปีต่อๆไปที่ เราจะต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆทั้งเรื่องการเรียนทั้งเรื่อง การคบหาสมาคม ต่างๆที่จะเกิดขึ้น ก็ขอให้ทุกคนได้ มี โชคดี นะมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาตั้งใจเล่าเรียน ให้ประสบความสำเร็จในการเรียนแล้วก็ ให้ ประสบความสำเร็จในการที่จะเข้าต่อในระดับที่สูงขึ้น ไปประกอบอาชีพการงานก็ให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป ให้ทุกคนโชคดีครับ
ในโอกาสนี้นะที่เราอัดคลิปมาก็เพื่อขอบคุณที่ติดตามเพจของเรามาตลอด นี่ปีนี้ก็ใกล้จะย่างเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วครับ จากที่เราเริ่มมาจากยอดไลค์ทั้งหมด 2,000 กว่าเองเนาะ ในปีแรกๆ
ตั้งแต่เริ่มก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีไม่มีเลย จนตอนเนี้ยครับ เรามีทั้งหมด 8,686 คนครับ ต้องขอบคุณมากจริงๆ และในปีหน้าต่อๆไปปีที่ 4 ที่ 5 หรือยังไงก็ตาม เราจะทำงานให้ดีที่สุด เราอยากให้ งานออกมาดี เพราะว่าด้วยจุดประสงค์ของชุมนุมเราแต่แรกแล้วคือ มันเป็น งานที่ ทำเพื่อนักเรียนโดยนักเรียนกันเองใช่ เราจะพัฒนาต่อไปครับ และคลิปนี้เป็นคลิปขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจของเรามา
แล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ขอให้ทุกคนคิดถึงพวกเราเสมอครับ แล้วก็พวกเราจะทำงานนี้อยู่เรื่อยๆไปครับ
ครับผม
ก็สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ครับผม